สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตข่าวไอเทม Limited UGC ฟรีค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยกำลังจะแจกเร็วๆนี้แล้วค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นน้องเป็ดค่ะ เอาไว้เกาะที่ไหล่นะคะทุกคน อันนี้นะคะเขาได้ประกาศค่ะว่าเขานะคะจะมีการแจกเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานค่ะทุกคน ตอนเวลาตี 2ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากติดปัญหาคนคือเขาเนี่ยไม่สามารถอัปโหลดไอเทมนะคะลงมาใน Avatar Shop ได้ค่ะ ซึ่งเขานะคะก็เลยจะมาแจกค่ะ เป็นวันนี้แทนนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นวันที่ 5 มิถุนายนนี้ค่ะ ตอนเวลาตี 2นั่นเองนะคะทุกคน อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะส่วนสำหรับเรื่องสต็อกของทุกคนถ้าเกิดว่าอิงตามข่าวเก่าเนี่ยก็จะเป็น 1,000 ชิ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนสำหรับชิ้นที่2นะคะจะเป็นแว่นตาสุนัขจิ้งจอกค่ะ อันนี้นะคะก็น่ารักมากๆค่ะ ชิ้นนี้นะคะเขาเนี่ยจะมีการแจกนะคะในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ค่ะ ตอนเวลาตี 3นะคะ ส่วนสำหรับจำนวนสต็อกของนะคะ อันนี้เนี่ยยังไม่ทราบจำนวนนะคะเขาเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ค่ะ แต่ว่าทุกคนนะคะจะสามารถรู้ได้เนี่ยตอนเวลานะคะที่เขาเนี่ยได้มีการแจกแล้วค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีการบอกนะคะว่าเขาเนี่ยจะมีการแจก LINK ITEM เนี่ยก่อนเวลาแจกจริงนะคะ 5 นาทีค่ะ เพราะงั้นเนี่ยเรานะคะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามนะคะใน Twitter ของเขาค่ะ เพราะว่า LINK ITEM อันนี้นะคะทุกคนที่เราลองใส่เนี่ยมันอาจจะเป็นลิงก์ปลอมก็ได้ค่ะ เพราะบางทีเนี่ยเจ้าของ UGC นะคะเขาเนี่ยจะสลับลิงก์ค่ะเป็นลิงก์อื่นนะคะ อันนี้เนี่ยต้องรอติดตามค่ะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ ติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะสำหรับ UGC Creator คนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ Twitter เนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย